ความโดดเด่นของ Mobile Racking นี้นะคะ จะทำให้ user ผู้ใช้งานนะคะ สามารถควบคุมพื้นที่การจัดเก็บได้มากกว่า 80% เลยคำถามคือเราสามารถลำเลียงสินค้าไปกับสินค้าอื่นได้ไหมคำตอบคือได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นสินค้าที่เวลาไล่เลี่ยกัน ไฟฟ้านะคะ เป็นต้นทุนของคลังสินค้าห้องเย็น การลดการใช้พลังงานจึงส่งผลต่อต้นทุนโดยตรง การปรับปรุงกระบวนการทำงานและการใช้เทคโนโลยีเหมาะสมจะช่วยลดต้นทุนแรงงานและเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมค่ะ วันนี้เพิ่งจะมาแชร์เทคนิคเด็ดๆ ในการลดต้นทุนการทำงานของคลังสินค้าห้องเย็น และเพิ่มกำไรให้ธุรกิจนะคะ มาลองฟังกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้จะมีเทคนิคอะไรบ้างที่สามารถทำตามได้ค่ะ เทคนิคแรกนะคะเป็นระบบของ Mobile Racking System ค่ะ ระบบนี้นะคะจะช่วยให้พวกเราสามารถจัดเก็บสินค้าได้มากขึ้น โดยระบบนี้นะคะจะเป็นการจัดเก็บสินค้าไว้บนรางเลื่อน และมีมอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนค่ะ เรามีเซ็นเซอร์นะคะที่จะช่วย safety ผู้ใช้งาน เราสามารถใช้ระบบนี้นะคะได้หลากหลายอุตสาหกรรม ความโดดเด่นของ Mobile Racking นี้นะคะ จะทำให้ user ผู้ใช้งานนะคะ สามารถควบคุมพื้นที่การจัดเก็บได้มากกว่า 80% เลย เข้าถึงสินค้าได้ง่าย สะดวกและปลอดภัยค่ะ ถือว่าตอบโจทย์กับอุตสาหกรรมหลาย ๆ ชนิดเลยนะ ที่ต้องการจัดเก็บคลังสินค้าในจำนวนมากรวมไปถึงห้องเย็นค่ะ เทคนิคที่2นะคะก็คือการจัดเก็บสินค้าตามความถี่ของการใช้งานของสินค้านะคะ อย่างเช่น เราสามารถนำสินค้าไปวางไว้ใกล้ประตูนะคะ เพื่อการเบิกจ่ายสินค้าได้สะดวกและรวดเร็วค่ะ เทคนิคที่ 3 นะคะก็คือการขนส่งสินค้าแบบ cross docking นะคะ เป็นการขนส่งสินค้าเข้าคลังแบบชั่วคราวนะคะ ก็คือการขนส่งสินค้าเข้าคลังสินค้าเพียงชั่วคราวเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพื่อรอลำเลียงขึ้นรถขนส่งนะคะคำถามคือเราสามารถลำเลียงสินค้าไปกับสินค้าอื่นได้ไหมคำตอบคือได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นสินค้าที่เวลาไล่เลี่ยกัน และระบบนี้มีประโยชน์ยังไงบ้าง เนื่องจากสินค้าเป็นสินค้าที่มาชั่วคราวนะคะทำให้เราไม่ต้องนำสินค้าไปจัดเก็บในคลังสินค้าทำให้เราไม่เกิดการจัดเก็บ และก็มีพื้นที่เหลือในการจัดเก็บสินค้าอื่นๆอีกด้วยค่ะ ประเด็นที่2นะคะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน ไฟฟ้านะคะเป็นต้นทุนของคลังสินค้าห้องเย็น การลดการใช้พลังงานจึงส่งผลต่อต้นทุนโดยตรง อันดับแรกนะคะ การตรวจสอบและซ่อมบำรุงระบบทำความเย็นอย่างสม่ำเสมอ วิธีนี้นะคะจะช่วยบำรุงเชิงป้องกันทำให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียพลังงานและป้องกันการเสียหาย 2 นะคะ การใช้ไฟ LED แทนไฟแบบเดิมนะคะ ไฟ LED นะคะจะใช้ไฟน้อยกว่า และมีอายุการใช้งานมากกว่า สามารถลดค่าไฟฟ้าได้ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับไฟฟ้าหลอดเดิมค่ะ 3 นะคะ การติดม่านพลาสติกเพื่อรักษาอุณหภูมินะคะ จะช่วยลดการสูญเสียความเย็น ออกนอกประตูทำให้ระบบทำความเย็นทำงานได้น้อยลงค่ะ 4 นะคะ การใช้ระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะนะคะ ระบบนี้จะสามารถปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมตามช่วงเวลาและปริมาณสินค้าช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นค่ะ ประเด็นที่ 3 นะคะนั่นก็คือการบริหารสินค้าคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการสินค้าคงคลังที่มีประสิทธิภาพนะคะ ไม่เพียงแต่จะช่วยลดต้นทุน แต่ยังช่วยรักษาคุณภาพสินค้าอีกด้วยค่ะ วิธีแรกนะคะ การใช้ระบบ First in First out ระบบนี้นะคะจะช่วยทำให้เรามั่นใจว่าสินค้าที่เข้ามาก่อนจะถูกนำออกไปก่อน เพื่อลดการเสียและการหมดอายุของสินค้าค่ะ วิธีที่2นะคะ นั่นก็คือการติดตามสินค้าอย่างใกล้ชิดค่ะ การใช้ระบบติดตามสินค้านะคะ จะทำได้แบบเรียลไทม์เลย เพื่อให้เราสามารถจัดการสินค้าที่ใกล้หมดอายุได้ทันท่วงทีค่ะ วิธีที่3นะคะ การพยากรณ์ความต้องการที่แม่นยำค่ะ นั่นก็คือการคาดการณ์ความต้องการของลูกค้านะคะ เพื่อลดสินค้าที่มากเกินไปหรือว่าสินค้าขาดสต็อกค่ะ เดินทางมาถึงหมวดที่ 4 แล้วนะคะ นั่นก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การปรับปรุงกระบวนการทำงานและการใช้เทคโนโลยีเหมาะสมจะช่วยลดต้นทุนแรงงานและเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมค่ะ อันดับแรกนะคะ การฝึกอบรมพนักงานให้ทำงานได้หลากหลาย พนักงานที่มีทักษะหลากหลายนะคะ จะสามารถทำงานได้หลายหน้าที่จะช่วยลดการจ้างพนักงานเพิ่มค่ะ 2นะคะ การใช้ระบบการจัดการคลังสินค้า WMS นะคะ ระบบนี้ก็จะช่วยติดตามสินค้าจัดการพื้นที่และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ 3นะคะ การนำระบบบาร์โค้ดนะคะ หรือ RFID มาใช้นะคะ จะช่วยลดข้อผิดพลาดในการนับสต็อก และเพิ่มความรวดเร็วในการตรวจสอบสินค้านั่นเองค่ะ ประเด็นที่ 5 นะคะ ประเด็นสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือการลดเวลาเปิดประตู การเปิดประตูห้องเย็นบ่อยๆนะคะ จะทำให้ห้องเย็นสูญเสียความเย็นและใช้พลังงานมากขึ้น วิธีแรกนะคะ คือการขนถ่ายสินค้าที่รวดเร็วค่ะ นั่นก็คือการจัดเตรียมสินค้าให้พร้อมก่อนการขนถ่ายนะคะ เพื่อลดเวลาที่จะเปิดประตูห้องเย็นค่ะ 2นะคะ การใช้ประตูอัตโนมัติปิดเร็วนะคะ ประตูแบบนี้นะคะ จะช่วยลดระยะเวลาที่เปิดประตูค้างไว้ ลดการสูญเสียความเย็นของห้องเย็นค่ะ 3นะคะ การแบ่งพื้นที่ห้องเย็นเป็นโซน การแบ่งพื้นที่นะคะ จะช่วยให้เราสามารถเปิดเฉพาะส่วนที่ต้องการใช้งาน ไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งห้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เทคนิคเด็ดๆที่เพิ่งนำมาเสนอ เทคนิคแต่ละเทคนิคเนี่ยนะคะ อยากให้ผู้ประกอบการธุรกิจทางอาหารหรือส่งออกลองไปทำตามดูนะคะ ผลลัพธ์อาจจะไม่เกิดในทันทีค่ะ ยกตัวอย่างของหุ้นนะคะ เงินปันผลอาจจะไม่ได้ในตอนนี้ แต่จะส่งผลในระยะยาว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พึ่งด้วยนะคะ วันนี้พึ่งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ